สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชา วิทยาศาสตร์ค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ตอนนี้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะของดินถูกไหมลูกแล้วเราก็ทยอยทำแบบฝึกหัดเนี่ยกันไปค่อนข้างจะหลายหน้าแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะขอเป็นการเคลียร์แบบฝึกหัดทีละเรื่องเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราขึ้นเรื่องใหม่เนี่ยแล้วเราย้อนกลับไปทำแบบฝึกหัดอันเดิมเนี่ยเราอาจจะมีความสับสนแล้วเราก็อาจจะ ตอบผิดกับบางเรื่องแต่ถ้าเวลาเราเรียนไปปุ๊บแล้วเราเคลียร์แบบฝึกหัดให้จบไปทีละเรื่องเนี่ยเราก็จะยังมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วก็ สามารถนำมาตอบคำถามได้อย่างถูกต้องค่ะ เหมือนเดิมค่ะวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานใช่ไหมลูกหยิบหนังสือเล่มสีชมพูขึ้นมาเลย เรียบร้อยยังอ่ะหยิบหนังสือเล่มสีชมพูขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆไปเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดโอเคไหมคะ วันนี้เราจะมีแบบฝึกหัดด้วยกันทั้งหมดสามหน้าไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันอธิบายแล้วก็สรุปไปพร้อมๆกันเลยหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดค่ะมีทั้งหมดสองตอนอ่ะเราเอาตอนแรกก่อนเห็นไหมลูก ตอนที่หนึ่งมีอยู่สองข้อเป็นการอธิบายเกี่ยวกับคำถามของการเกิดดินว่าดินเนี่ยมันมีลักษณะการเกิดได้อย่างไรบ้าง ข้อหนึ่งอ่านโจทย์ไปพร้อมกันเลย นักเรียนคิดว่าพืชและสัตว์ที่ตายแล้วช่วยทำให้เกิดดินได้อย่างไร จำได้ไหมลักษณะการเกิดดินดินมันมีส่วนประกอบอยู่สี่ส่วนถูกไหมคะมันก็จะมีอนินทรีย์วัตถุก็คือพวกเศษหินเศษแร่ต่างๆอินทรีย์วัตถุก็คือพวกซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้วแล้วก็น้ำกับอากาศที่แทรกซึมอยู่ตามช่องว่างระหว่างเม็ดดินถูกไหมคะลูกเสร็จแล้วโจทย์เขาถามว่านักเรียนคิดว่าพืชและสัตว์ที่ตายแล้วเนี่ยทำให้เกิดดินได้อย่างไรคำตอบก็คือพอเวลาพืชกับสัตว์มันย่อยสลายไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นอินทรีย์วัตถุถูกไหมคะพอกลายเป็นอินทรีย์วัตถุเสร็จแล้วก็จะไปคลุกเคล้ากับพวกอนินทรีย์วัตถุก็พวกหินพวกแร่ต่างๆจึงทำให้เกิดเป็นดินนั่นเองอ่ะมาช่วยกันเขียนสรุปพร้อมๆกันพร้อมๆกันเลย ซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้วอ่ะครูขอขยับนิดนึงเนาะ อ่ะมองเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสีดินสอแป๊บนึงนะ ซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้วจะ ย่อยสลายกลายเป็นอินทรีย์วัตถุ เมื่อย่อยสลายกลายเป็นอินทรีย์วัตถุแล้วจะไปคลุกเคล้ากับเศษหินแร่ต่างๆกลายเป็นดินขึ้นมานั่นเองได้ไหมคะ ต่อไปข้อที่สอง กระบวนการผุพังของหินเกี่ยวข้องกับกระบวนการเกิดดินอย่างไร รู้สึกไหมว่าข้อสองเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับข้อหนึ่งเพราะว่าการผุพังของหินก็ทำให้เกิดดินได้ถูกไหมคะลูกเพราะว่ามันไปเกิดการรวมตัวกับองค์ประกอบต่างๆกลายเป็นดินขึ้นมานั่นเอง เราก็ช่วยกันสรุปเลยว่าการผุพังของหินทำให้หินมีขนาดเล็กลงจนกลายเป็นอนินทรีย์วัตถุ ขอโทษนะคะอนินนะไม่ใช่อินนะลูก การผุพังของหินทำให้หินมีขนาดเล็กลง จนกลายเป็นอนินทรีย์วัตถุและไปรวมตัวกับอินทรีย์วัตถุก็คือซากพืชซากสัตว์นั่นเองจนกลายเป็นดินพอได้ไหมคะ ตอนที่หนึ่งอาจจะเขียนเยอะหน่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นการอธิบายการเกิดดินไม่ยาก ยิ่งเราสรุปเขียนอธิบายมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเป็นการนำความรู้เนี่ยที่เราเข้าใจเนี่ยมาใช้ว่าที่เราเรียนกันไปเนี่ยเราสามารถมีความเข้าใจในบทเรียนมากน้อยเพียงใดแล้วก็เอามาสรุปเป็นคำตอบช่วยๆกันนั่นเองเสร็จไหมคะลูก ต่อไปด้านล่างใครเสร็จแล้วไปด้านล่างเลยเป็นการทดลองนะคะ ระหว่างรอเพื่อนเด็กๆสามารถลองอ่านการทดลองแล้วก็ลองตอบคำถามดูซิว่า คำถามที่เขาถามเนี่ยเวลาเราเฉลยแล้วเนี่ยเรามีความเข้าใจตรงกันหรือเปล่า ต่อไปอ่ะไปดูเลยตอนที่สอง ตอนที่สองเป็นบทความมาให้เห็นไหมคะลูกเกี่ยวกับการทดสอบการอุ้มน้ำของดินโดยมีการเทน้ำลงในดินทั้งหมดสามชนิดเห็นไหมคะมีดิน A ดิน B แล้วก็ดิน C เสร็จแล้วโจทย์บอกว่านุ่นทำการทดลอง เกี่ยวกับดินต่างกันสามชนิดโดยเทน้ำลงในปริมาณที่เท่ากันลงในแต่ละกรวยที่มีดินผสมอยู่ และทิ้งไว้นานสามนาที สังเกตผลที่ได้ดังภาพ เห็นไหมเวลาเทน้ำลงมาในกรวย น้ำจะไหลผ่านดิน แต่ละลักษณะที่มันมีความแตกต่างกัน ดิน A น้ำมากที่สุด บางคนรู้แล้วว่าคือดินอะไรถูกไหมคะลูก ดิน B น้ำไหลผ่านได้ปานกลาง ดิน C น้ำไหลผ่านได้น้อยที่สุด เก็บไว้ในใจก่อน อ่าดูข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่านุ่นทำการทดลองเรื่องใด จำได้ไหมเคยทำการทดลองในห้องเรียนให้ดูแล้ว การทดลองเกี่ยวกับการเทน้ำแบบนี้เป็นการทดสอบเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพด้านใด เป็นการทดสอบเรื่องของการ การอะไรลูก มีอะไรบ้างสี่อย่างจำได้ไหมเอ่ย ที่เราเรียนกันไปเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของดิน ลักษณะทางกายภาพของดินสี่อย่างก็คือมีลักษณะเนื้อดิน สีของดิน การอุ้มน้ำแล้วก็การจับตัวถูกไหมคะ การเทน้ำลงไปในดินแต่ละชนิดแบบนี้เป็นการทดสอบเรื่องการอุ้มน้ำของดินอ่ะข้อที่หนึ่งใส่ลงไปเลย การอุ้มน้ำของดิน เสร็จแล้วข้อที่สองโจถามว่า ถ้านุ่นต้องการปลูกปลูกพืชที่ชอบน้ำมาก ควรเลือกดินชนิดใด ก่อนที่เราจะเลือกดินไปปลูก เราต้องรู้ก่อนว่าไอ้สามตัวเนี้ยมันคือดินอะไรไหนอะลองมาช่วยกันบอกหน่อยซิว่ามันคือดินอะไรบ้าง ดิน A น้ำไหลผ่านได้มากที่สุดคือดินอะไรลูก ดินทรายอ่าเขียนไว้เลย ดินทราย ต่อไปอันที่สองดิน B น้ำไหลผ่านได้ปานกลางคือดิน ร่วน สุดท้ายน้ำไหลผ่านได้น้อยที่สุด หรือที่เราเราทำการทดลองกันไปก็คือ น้ำไหลผ่านไม่ได้เลยคือดินเหนียวอ่า ดินสามชนิดเราบอกได้แล้ว ทีนี้ข้อสองโจทย์เขาถามว่า ถ้าต้องการปลูกพืช ชอบน้ำมากต้องเป็นดินอะไรเอ่ย ดินชนิด A ใช่เหรอ B หรือ C นะมาคำตอบคือ C อ่าดินชนิด C เพราะว่ามันคือดินเหนียวนั่นเอง ต่อไปข้อสามข้อสามเขาบอกว่า ถ้าต้องการปลูกพืชน้ำน้อยดินอะไรเอ่ยน้ำน้อยที่สุด ก็ต้องเป็นดิน A เพราะว่าน้ำมันไหลผ่านไปได้มากถูกไหมเก็บน้ำไม่ได้เลยก็ต้องเป็นดิน A ข้อสี่ ข้อสี่โจทย์ถามว่า เพราะเหตุใดดินชนิด C อันนี้นะ C จึงมีปริมาณน้ำไหลลงมาน้อยที่สุดเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือดินเหนียวอ่ะเขียนลงไปก่อนเลยดินเหนียวดิน C ลักษณะของดินเหนียวเป็นยังไงลูก เม็ดมีขนาดเล็กอ่ามันจึงทำให้ช่องว่างน้อยถูกไหมเม็ดดินมีขนาดเล็ก ช่องว่างจึงมีขนาดเล็กตามไปด้วย ทำให้น้ำเนี่ยไหลผ่านได้ยาก ตามภาพนั่นเอง มีการจับตัวกันแน่นน้ำจึงไม่ไหลผ่าน ต่อไปข้อที่ห้า เรียงลำดับชนิดของดินที่อุ้มน้ำได้ดีที่สุดไปหาน้อยที่สุด ดีที่สุดคือดินชนิดไหนคะลูก ดีที่สุดคือดินชนิด C ต่อไปเป็น B สุดท้ายอุ้มน้ำได้น้อยที่สุดเป็น A โอเค ทันไหมคะ ใครเสร็จแล้วเปิดหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสองรอเพื่อนเลยลูก หาแล้วนะอ่ะต่อไปเปิดหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสองเลยค่ะ โอ้ยมองไม่ค่อยชัดเลยมันซึมใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเด็กๆทุกคนก็ดูของตัวเองแล้วพยายามอ่านไม่ไม่ต้องดูของครูเดี๋ยวเรามาดูตอนเช็คกันโอเคไหมเพราะว่ามันซึมจากที่เราเขียนกันเมื่อกี้ หน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบสองเขาให้เราเช็คเครื่องหมายถูก ในชนิดดินสามชนิด เสร็จแล้วให้เราเช็คว่าจากที่เขากำหนดมาให้เนี่ยลักษณะมันอยู่ข้อใดบ้าง ข้อหนึ่งน้ำและอากาศซึมผ่านได้ง่ายที่สุดดินอะไรลูก ดิน ดินทรายเช็คลงไปเลย ข้อสองมีอินทรีย์วัตถุปนอยู่มากอินทรีย์วัตถุคืออะไรอินทรีย์วัตถุก็คือซากพืชซากสัตว์ถูกไหมคะมีปนอยู่มากก็คือดินร่วน ข้อสาม เนื้อดินหยาบเม็ดดินใหญ่ ดินอะไรเอ่ย สโลแกนจำได้ไหมเนื้อดินหยาบเม็ดดินใหญ่ไม่อุ้มน้ำก็คือดินทราย ข้อสี่ เวลาแห้งจะจับตัวกันเป็นก้อนแข็งดินเหนียวอ่า สุดท้ายเนื้อดินละเอียดมากก็คือดินเหนียวนั่นเองเก่งมากอันนี้ไม่ยาก ทันไหมคะ เสร็จแล้วเปิดไปต่อเลยหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าหน้าสุดท้ายอ่าเปิดไปเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าอ่ะหน้านี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นใช้ปากกาแล้วกันเนาะมันจะได้ไม่ซึมไปโดนด้านหลังเดี๋ยวเผื่อเราไปเฉลยด้านหลังแล้วเดี๋ยวเรามองไม่เห็น อ่ะหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเห็นไหมลูกเขาให้เราเติมชื่อของดินลงไปในที่เขากำหนดมาให้ ข้อที่หนึ่ง อุ้มน้ำได้มากจับตัวเป็นก้อนดินอะไร ดินเหนียวอ่ะเขียนลงไปเลย ดินเหนียว ข้อสอง เนื้อดินละเอียด มีสีดำหรือสีคล้ำ ดิน ดินอะไรละเอียด ละเอียดก็คือดินเหนียวถูกไหมคะ อ่าดินเหนียว แต่ละข้อเนี่ยมันจะมี คำหลักๆที่เราอ่านปุ๊บเนี่ยเราจะรู้กันได้เลย เช่นข้อหนึ่งเนี่ยอุ้มน้ำได้ดีทุกคนก็จะรู้แล้วว่ามันคือดินเหนียวอันนี้ก็จะเป็นเนื้อดินละเอียดอีกเห็นปะอ่าแต่ครูจะไฮไลท์ไว้ให้จะได้เห็นชัดๆ ต่อไป ข้อที่สาม น้ำและอากาศซึมผ่านได้ดี อันนี้ขอแก้โจทย์นิดนึงเนาะเพราะว่าโจทย์ผิด น้ำและอากาศซึมผ่านได้ดีแต่ตรงนี้ต้องเป็นคำว่าอุ้มน้ำได้ไม่ดีขีดค่าตัวนี้ทิ้งไปแล้วเติมคำว่าไม่ดี แบบนี้นะ น้ำและอากาศซึมผ่านได้ดีเออผ่านได้ดีดินอะไรผ่านได้ดี คำตอบคือดินทราย อ่าดินทราย อย่าลืมแก้โจทย์นะลูกนะ ข้อสี่ เนื้อดินหยาบเม็ดดินใหญ่ไม่เกาะกัน ดินทรายบางคนบอกว่าจำได้เลยครับครูสโลแกนไงโอเค สุดท้ายข้อห้า เนื้อดินละเอียดปานกลางจับตัวเป็นก้อนแต่ไม่แน่นมากมีคำว่าปานกลางมาให้ อ่ะเมื่อกี้ดินเนื้อหยาบเนาะอ่ะ ปานกลางมาให้คำตอบคือดินอะไรลูก ดินร่วน ได้ไหม ง่ายๆห้าข้อ ต่อไปด้านล่าง ตอนที่สี่ มีอยู่สองข้อเห็นไหมลูกอ่ะเอาทีละข้อเอาข้อแรกก่อน จากภาพ ดินที่เห็นเป็นดินอะไรลูก ดูสิ เป็นก้อนๆเกาะกันแน่นๆคือดิน เหนียว ลักษณะของเนื้อดินเหนียวเป็นยังไงเอ่ย ที่มันจับกันเป็นก้อนได้เม็ดดินมีขนาดเล็ก จับตัวกันได้ดี อุ้มน้ำเป็นไงลูกอ่าอุ้มน้ำได้มาก อันนี้เป็นลักษณะเด่นของดินเหนียวถูกไหมคะ ดินเหนียวสังเกตไหมว่าเราจะพบได้บริเวณไหน เคยสังเกตไหมลูก บ้านใครอยู่บ้านล่างอาจจะเจอบ่อยก็ได้ พบได้บริเวณอ่าทุ่งนา เพราะว่าเขาจะใช้ดินเหนียวเนี่ยในการเพาะปลูกถูกไหมคะปลูกข้าวเพราะว่าข้าวเนี่ยมันเป็นพืชที่ชอบน้ำมาก เราก็จะใช้ดินเหนียวในการปลูก การนำไปใช้ประโยชน์ก็คือใช้ในการ ปลูกพืชชอบน้ำมากหรือนำมาปั้นเป็นเครื่องปั้นดินเผาก็ได้ อ่าเรียบร้อยใช้ปลูกพืชที่ชอบน้ำมาก แล้วก็นำมาปั้นเป็นเครื่องใช้ต่างๆได้ วันนี้อาจจะเขียนเยอะนิดนึงนะแต่ใกล้จะจบแหละ ต่อไป ข้อที่สองข้อสุดท้ายอ่าดูภาพเลย จากภาพเป็นการอ่าไถเอารถไถดินไปไถใช่ไหมเพื่อปรับหน้าดินส่วนใหญ่เราจะเห็นกิจกรรมแบบนี้หรือว่า ลักษณะของรถแบบนี้อยู่ที่ดินชนิดไหน คำตอบคือดินร่วนถูกต้องเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้ในการเพาะปลูกพืชทั่วไปถูกไหมคะพืชผักผลไม้ต่างๆพวกนี้จะใช้รถไถมาเกลี่ยหน้าดินเป็นการปรับพื้นที่ก่อน ลักษณะของดินร่วนเป็นยังไงลูก อันแรกเลยมีอะไรเยอะอ่ามีฮิวมัสหรือว่ามีซากพืชซากสัตว์เยอะนั่นเอง เนื้อดิน มีขนาดปานกลางเพราะว่ามันเกิดจากดินทรายผสมกับโคลนถูกไหมก็คือละเอียดปนหยาบเนื้อก็จะมีขนาดปานกลาง น้ำและอากาศผ่านได้พอเหมาะ จึงเหมาะกับการปลูกพืชทั่วไป เสร็จแล้วเขาบอกว่าเราพบดินชนิดเนี้ยบริเวณไหน ก็จะพบตามบ้านเรือนทั่วไปถูกไหมคะหรือว่าบริเวณที่ใช้ปลูกพืชผักก็ได้ อ่าเขียนเลยทั่วไป หรือ สวนผักต่างๆอ่า ตามบ้านเราก็มีเนาะดินร่วน การนำไปใช้ประโยชน์ ใช้ในการปลูกผักผลไม้ ยากไหมเรียบร้อยไม่ยากเลยเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่เราเรียนกันไปหมดแล้วแล้วก็เรามาทบทวนกัน ได้ไหมคะ เหมือนเดิมไม่มีการบ้านค่ะ เป็นแบบฝึกหัดช่วยกันสรุปในห้องแล้วก็จบไปเลยจะได้ไม่ต้องมีงานค้างคานะคะ เสร็จแล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ